ชมความงามของวัดชนะสงครามนะครับ สวยมากนะครับ ใครมีโอกาสก็มาที่วัดชนะสงครามได้นะครับ บริเวณวัดก็สะอาดสะอ้านนะครับ มาทำบุญแล้วรู้สึกสบายใจนะครับ คนก็มาทำบุญกันเยอะนะครับ ที่วัดชนะสงคราม ผมก็มาครับ มาบ่อยเหมือนกันที่วัดชนะสงคราม มาขอพรพระพุทธนรสีห์ตรีโลกเชฏฐ์นะครับ ศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับ สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถพระอนุชาธิราชในรัชกาลที่ 1นะครับ ใครมาก็มาขอพรพระองค์ได้นะครับ ที่วัดชนะสงคราม
We buy three. You buy one, 100 baht. You buy three. We buy three. Safety. You want it?
พระพุทธนรสีห์นะครับ ของวัดชนะสงคราม ใครไม่เคยมาก็ติดตามคลิปผมได้นะครับ ศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับ ครับวันนี้เราก็มา นมัสการขอพรนะครับ พระพุทธ นรสีห์ตรีโลกเชฏฐ์นะครับ ที่วัดชนะสงครามนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ในพระอุโบสถนะครับของวัด สงบ มากเลยนะครับข้างในวัด เดี๋ยวก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับ เดี๋ยวเก็บบรรยากาศให้ดูอีกนิดนึง เพื่อใครสนใจจะมาทำบุญที่วัดชนะสงครามนะครับ ก็มาได้นะครับ พระพุทธนรสีห์ตรีโลกเชฏฐ์ก็ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับ เป็นที่ รู้จักของคนทั่วๆไปนะครับ ประดิษฐานอยู่ที่วัดชนะสงครามนะครับ ใครว่างๆก็มาเที่ยวได้นะครับ ตอนนี้ผมกำลังเก็บบรรยากาศอยู่นะครับ บรรยากาศของวัด ชนะสงคราม ก็มีประชาชนนะครับ ก็มาขอพร มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะครับ ก็มาที่วัดชนะสงครามนะครับ มาชมบารมีของพระพุทธ นรสีห์ตรีโลกเชฏฐ์นะครับ กันเยอะมากนะครับวันนี้ ครับนี่ก็คือพระพุทธ นรสีห์ตรีโลกเชฏฐ์นะครับ สง่างามและดูศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับ ไปครับเดี๋ยวผมจะออกไปด้านนอกแล้วนะครับ ชมความงามของวัดชนะสงครามนะครับ สวยมากนะครับ ใครมีโอกาสก็มาที่วัดชนะสงครามได้นะครับ บริเวณวัดก็สะอาดสะอ้านนะครับ มาทำบุญแล้วรู้สึกสบายใจนะครับ คนก็มาทำบุญกันเยอะนะครับที่วัดชนะสงคราม ผมก็มาครับมาบ่อยเหมือนกันที่วัดชนะสงคราม มาขอพรพระพุทธนรสีห์ตรีโลกเชฏฐ์นะครับ ศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับ เป็นวัดที่เงียบสงบนะครับ เหมาะแก่การมาปฏิบัติธรรม ทำบุญ ถวายสังฆทาน ผาติกรรมก็มีนะครับที่วัดชนะสงคราม อยู่ด้านหน้าของวัดเลยนะครับ เข้ามาก็จะเห็นอยู่ทาง ขวามือนะครับ สามารถทำบุญ แล้วก็ ถือสังฆทานนะครับ ไป ถวายให้กับพระนะครับ เขาเรียกการกระทำแบบนี้ว่าการ ทำผาติกรรมนะครับ ก็คือการ ทำบุญแบบถวายสังฆทานอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับที่วัดชนะสงคราม ใครอยากทำบุญก็ง่ายมากนะครับ เดี๋ยวนี้ ทำบุญแล้วก็สบายใจนะครับ วัด ก็เปรียบเสมือนลำธารแห่งป่าใหญ่นะครับ คอยให้ความร่มเย็นให้ความอบอุ่นใจนะครับ แก่ พุทธศาสนิกชนนักท่องเที่ยวนะครับ ที่มาวัดนะครับ ทำให้เราสบายใจนะครับ กลับไปใช้ชีวิตไปดำเนินชีวิตได้ตามปกติได้อย่างสงบสุขนะครับ ร่มเย็นมากๆนะครับที่วัดชนะสงคราม ลมแรงอยู่เหมือนกันนะครับที่วัดชนะสงคราม ก็เป็นธรรมดานะครับ ลมแรง เงียบสงบ มากเหมาะแก่การทำบุญนะครับ เดี๋ยวผมเก็บบริเวณรอบๆวัดให้ดูแล้วกันนะครับ แม่ธรณี มวยผม ที่วัดชนะสงครามนะครับ คนก็มาบูชากันเยอะนะครับ แดดแรงมากเลยนะครับ แรง ใครมาก็ต้องเอาหมวกเอาร่มมาแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ก็เกือบ5 โมงกว่าเกือบเที่ยงแล้วนะครับ ไม่แรงก็ไม่ได้ละ รอยพระพุทธบาทนะครับ อยู่ภายในวัดชนะสงคราม ใครมาก็มาทำบุญได้นะครับ ที่รอยพระพุทธบาท สวยงามมากนะครับ แต่วัดชนะสงครามรถจะเยอะนิดนึงนะครับ จอดกันเยอะมากนะครับ <laughs> ก็เป็นวัดที่เหมาะสมแก่การทำบุญนะครับ อีกวัดหนึ่งนะครับ ที่ผมแนะนำให้มาทำบุญกันนะครับ ที่วัดชนะสงครามนะครับ เป็นพระอารามหลวงด้วยนะครับ สถาปัตยกรรมศิลปวัฒนธรรมก็ดูโดดเด่นนะครับ ของวัดชนะสงคราม ก็เป็นเอกลักษณ์ของวัดชนะสงครามนะครับ สวยงามมากนะครับ แดดแรงมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินทางกลับแล้วนะครับ เก็บบรรยากาศที่วัดชนะสงครามให้ดูประมาณนี้แล้วกันนะครับ ยังไงก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามคลิปของผมนะครับที่วัดชนะสงคราม แล้วเจอกันในคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับที่ติดตามคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ